ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับผม เสร็จแล้วครับ เป็นงานสั่งครับเล่มนี้เป็นของเฮียสมศักดิ์ครับเสร็จแล้วครับ ตามที่ท่านขอมาครับ เป็นมีดแหลมปลายแหลมนะครับ ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ความยาว 7 นิ้วสัน 5 มิล ด้าม 5.5 นิ้วครับผม ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นะครับ ตรงโคน นะครับเดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูครับ เป็นมีดแหลมมีดพกพานะครับ มีดทำครัวอยู่ไปตัดไม้นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำครับผมตามที่ท่านขอมานะครับ เสร็จแล้วครับจัดส่งพรุ่งนี้นะครับเฮียสมศักดิ์ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ